ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่สอง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สิบ พุทธคุณข้อที่หนึ่ง สุคโต บรรยายเมื่อช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ขอเจริญพร วันนี้โยมหมอจรูน ปรารภเรื่องการที่จะ เดินทางไปประเทศออสเตรเลียและประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็ได้นิมนต์อาตมาภาพมาฉันภัตตาหาร พร้อมกันนี้ก็เลย มีการรับทานอาหารร่วมกันในหมู่ญาติสนิทมิตรสหายด้วย เพราะโยมมีใจเป็นกุศล เมื่อมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรสำคัญขึ้นมาก็ ปรารภเป็นโอกาสที่จะทำบุญทำกุศลไปด้วย ในโอกาสนี้อาตมาภาพก็เลยจะขอ อัญเชิญพุทธคุณสักบทหนึ่งมาเป็นเครื่องอวยพร พุทธคุณที่ตรงกับเหตุการณ์อันนี้ ก็มีอยู่ คือบทที่ว่าสุคโต พระพุทธเจ้ามีพุทธคุณที่เราเรียนกันในบทอิติปิโสว่าเก้าประการ มีอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนแล้วก็สุคโต บทสุคโตนี้ก็แปลว่า ผู้เสด็จไปดีแล้ว แสดงว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ตามเรื่องในพระพุทธประวัติก็จะเห็นชัดว่า พระพุทธเจ้านั้นเสด็จจาริกไปไหนมาไหนเสมอ ถ้าจะเรียกอย่างภาษาสมัยนี้ก็เรียกว่าเป็นนักเดินทางอย่างแท้จริง เดินทาง ไม่ทราบว่าปีหนึ่งเป็นระยะทางเท่าไรกว่าจะถึงจำพรรษาและจึงจะหยุดพักประจำที่ ก็เสด็จไปทางนี้ก็เพื่อจะโปรด เวไนยชนคือไปสั่งสอนธรรมะ เพื่อประโยชน์แก่ประชาชนให้มีความสุขให้มีความสงบทั้งทางกายและทางใจ ทั้งส่วนบุคคลและก็ส่วนรวมที่อยู่ร่วมกัน พระองค์ก็ได้พระนามว่าสุคโตแปลว่าผู้เสด็จไปดีแล้ว ทีนี้ความหมายของสุคโตนี้ก็ยังมีลึกซึ้งไม่ใช่เฉพาะเพียงว่า หมายความไม่เฉพาะว่าได้เสด็จไปที่โน่นที่นี่เท่านั้นแต่มีความหมายลึกซึ้งลงไปในทางจิตใจด้วย อนุภาพลองแยกดู ความหมายสุคโตที่ว่าเสด็จไปดีแล้วเนี่ยดีถึงเจ็ดดีด้วยกัน เจ็ดดีมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เสด็จไปดีแล้วในความหมายว่าเสด็จไปโดยทางที่ดี คือทางที่ดีงาม ทางที่ดีที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปนี้ ก็ได้แก่ทางที่เราเรียกว่าทางสายกลาง หรือภาษาพระเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทานั้นก็คือทางที่ ไม่คล้องแวะ ที่สุดสองอย่าง ที่สุดสองอย่างนั้นได้แก่หนึ่งกามสุขัลลิกานุโยคทางที่หย่อนเกินไป มุ่งแต่การปรนเปรอบำรุงบำเรอตนเองถ่ายเดียว ทางที่สองก็คืออัตตกิลมถานุโยค ทางแห่งการทรมานตนเองทำตัวเองให้ลำบาก เช่นพวกลัทธิบำเพ็ญตบะทั้งหลายในสมัยพุทธกาลที่มีมากมาย อย่างที่ว่านอนบนหนาม อดอาหารจนแทบจะตาย กลั้นลมหายใจจนกระทั่งอย่างที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยา จนกระทั่งปวดศีรษะไปหมด หรือว่า นอนยืนขาเดียวอาบน้ำ ในฤดูหนาว เวลาหนาวที่สุดแล้วก็ลงไปอาบน้ำในแม่น้ำอะไรหรือว่ายืนกลางแดดทั้งวันเลยนอนบนตะปูมีวิธีการมากมาย ตลอดจนกระทั่งเอาเท้า เหนี่ยวกิ่งไม้เอาหัวห้อยลงมาอะไรเงี้ยอยู่อย่างนั้น ทางเหล่านั้นพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นทางที่ทรมานตัวเองให้ลำบากเปล่า แล้วก็ได้ทรงค้นพบวิถีทางที่เรียกว่าสายกลาง คือมัชฌิมาปฏิปทานี้ ซึ่งได้แก่มรรคมีองค์แปดประการ มีสัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงข้อสุดท้าย ก็คือสัมมาสมาธิสมาธิที่ถูกต้องหรือสมาการตั้งจิตมั่นชอบ นี่คือทางที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปเรียกว่าเสด็จไปโดยทางที่ดีงามที่ถูกต้อง ก็ได้ในความหมายที่หนึ่ง ทีนี้เมื่อเสด็จไปโดยทางที่ดีแล้ว ก็จะไปบรรลุถึง สิ่งที่ดีงามเขาเรียกว่าไปสู่สิ่งที่ดีเป็นความหมายที่สอง เสด็จไปสู่สิ่งที่ดีงามที่เป็นจุดหมาย ก็คือพระนิพพานหรือการที่ได้บรรลุโพธิญาณ อันเป็นจุดมุ่งหมายของพระองค์ เพราะการที่ได้บรรลุพระนิพพานนี้ก็ทำให้จิตของพระองค์หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย และหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยได้พระนามอีกอย่างว่าพุทโธแปลว่าผู้ตื่นแล้ว ตื่นจากความหลับไหล พ้นจากกิเลสทั้งหลายมีความสุขมีความเบิกบาน มีความผ่องใสได้ตลอดเวลา ที่ว่าจิตหลุดพ้นนั้นก็คือจิตหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ จิตใจก็เบิกบานผ่องใสเพราะฉะนั้นคำว่าพุทโธ นอกจากแปลว่าตรัสรู้หรือว่าตื่นแล้ว ก็แปลว่าเบิกบานได้ด้วยเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นมีลักษณะพระหฤทัยที่เบิกบานผ่องใสตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากว่าไม่หมดกิเลสแล้วก็ยากที่จะทำได้ และนอกจากนั้นก็เพราะการที่หมดกิเลสก็ทำให้พระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์ เราก็จะเห็นว่าพระองค์นั้นทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณหรือวิสุทธิคุณคือความบริสุทธิ์นี้ด้วย เป็นคุณสมบัติสำคัญของพระพุทธเจ้า นี่เป็น เรื่องเกี่ยวกับว่าความหมายที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปสู่ที่ดีงามเป็นความหมายอย่างหนึ่งของสุคโต นี้ต่อไปนัยยะที่สาม บอกว่าเสด็จไปด้วยดี เสด็จไปด้วยดีนี้ มีความหมายว่าพระพุทธเจ้า เสด็จไปบรรลุผลสำเร็จอะไรแล้วพระองค์ก็ไม่หนหลังกลับ ไม่ร่วงหล่นลงมาจากผลสำเร็จนั้นเช่นว่าบรรลุโพธิญาณบรรลุพระนิพพาน ได้ถึงความหมดทุกข์หมดกิเลสแล้วพระองค์ก็ไม่หวนกลับมาหากิเลสไม่หาความทุกข์อีก นี่เรียกว่าเสด็จไปด้วยดีแล้ว ไม่หวนหลังกลับจากผลสำเร็จที่ตนได้บรรลุไม่กลับมากิเลสมีกิเลสและความทุกข์อีก นี้ต่อไปประการที่สี่ ว่าเสด็จไปดี เวลาเรามีคนแปลกหน้ามานี้มักจะมีการสงสัยว่าเขามาดีหรือมาร้าย พระพุทธเจ้าเสด็จไปดีเพราะฉะนั้นไปถึงไหนที่นั่นเขาก็จะรู้สึกว่าพระองค์เสด็จมาดี คือไม่ได้มาเพื่อความประสงค์ร้ายหรือจะมาทำอันตรายใคร แต่มาทำให้เขาเกิดและประโยชน์และความสุขเพราะว่าพระองค์มาเพื่อจะมาช่วยเหลือเขา พระองค์ได้นามว่าเป็นโลกนาถเป็นที่พึ่งของโลกก็เพราะว่าเสด็จไปเพื่อช่วยเหลือเพื่อให้ความสุขแก่ผู้อื่น จึงมีคำแสดง พระจริยาของพระพุทธเจ้าว่าทรงบำเพ็ญ อรรถประโยชน์ต่างๆถึงสามประการ ข้อสำคัญก็คือทรงบำเพ็ญเป็นโลกัตถจริยาบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก ไปที่ไหนก็นำเอาคำสอนคำแนะนำที่ถูกต้องดีงาม ให้คนรู้จักที่จะประพฤติให้ถูกต้อง แล้วก็ให้รู้จักเข้าถึงสัจธรรมความจริง ถ้าในวงแคบเข้ามาพระองค์ก็บำเพ็ญญาตัตถจริยาบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติหมายความในหมู่ที่เป็นพระญาติพระองค์ก็บำเพ็ญประโยชน์ แก่เขา เช่นว่าเขาจะรบราฆ่าฟันกันอย่างญาติพี่น้องของพระองค์โกริยะกับศากยะ ที่จะทำสงครามแย่งแม่น้ำกันพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปโปรด ก็ เสด็จไปดีไปช่วยเขาทำให้เขาเลิกทะเลาะวิวาทกัน หรือว่า ในหมู่พระสงฆ์หรือพระศาสนาที่พระองค์ตั้งคือพระองค์ก็ทำหน้าที่บำเพ็ญประโยชน์ ในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างที่เรียกว่าพุทธัตถจริยา บำเพ็ญประโยชน์สมตามที่เป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัยตั้งคณะสงฆ์สั่งสอนพระสงฆ์ ให้ประพฤติบำเพ็ญสมณธรรมตั้งอยู่ในธรรมวินัย ทำให้พระสงฆ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสแล้วก็ดำรงพระพุทธศาสนามาได้ นี่ก็เรียกว่าเป็นพุทธัตถจริยา ก็รวมเป็นจริยาสามประการแสดงว่าพระองค์นั้นเสด็จไปดีเสด็จไปเพื่อประโยชน์และความสุข นี้ต่อไป ประการที่ห้า มีความหมายว่าเสด็จไปโดยสวัสดี โดยเสด็จไปโดยสวัสดีก็คือเสด็จไปไหนก็มีแต่ความปลอดภัย ใครๆจะทำไม่มีใครคิดทำร้ายพระองค์ เพราะว่าอำนาจพระมหากรุณาเป็นต้น แต่ถึงจะมีคนคิดร้ายบ้าง พระองค์ก็ปลอดภัยก็ไปโดยสวัสดิภาพ อย่างที่ที่ไปเจอช้างนาราคีรีพระเทวทัตปล่อยมา นั่นก็เรียกว่าจะให้พระองค์ไม่มีสวัสดิภาพจะให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต จะให้เสด็จปรินิพพานที่นั่น ช้างกำลัง ดุร้ายเมามันมาแต่ด้วยอำนาจพระมหากรุณาช้างก็หยุดไม่ทำร้ายพระองค์ หรือว่าพระองค์เสด็จไปที่ภูเขาที่พระเทวทัตจ้างนายขมังธนูมาคอยซุ่มยิง นายขมังธนูก็เตรียมจะยิงพระพุทธเจ้าแต่พอเห็นพระองค์ มีพระลักษณะที่ทรงเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาเขาก็ยิงไม่ลง ยิงไม่ลงก็เลยกลับเป็นว่าเข้ามากราบขอประทานอภัยโทษ พระองค์ก็พ้นภัย เสด็จไปพบโจรองคุลิมาน ไปถึงปากทางที่จะเดินไปทางนั้นชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้นี่ทางนี้ไม่ปลอดภัยนะท่านมีโจรร้ายอยู่อย่าว่าแต่คนเดียวเลยมากันเป็นกองเป็นหลายสิบโจรร้ายนี่มันก็ยังทำร้ายได้มันฆ่าคน ตัดเอานิ้วมือไปแขวนคอเป็นร้อยเป็นพวงมาลัยเรียกองคุลิมานขอพระองค์อย่าได้เสด็จไปเลย พระองค์ก็ว่าไม่เป็นไรพระองค์จะเสด็จไปโปรดเขา และพระองค์ก็เสด็จไปจนกระทั่งพบองคุลิมาน และพระองค์ก็โปรดองคุลิมานสำเร็จโจรองคุลิมานแทนที่จะทำร้ายพระองค์ ก็กลับกลายมาเป็นสาวกเป็นลูกศิษย์มาบวชจนกระทั่งได้บำเพ็ญสมณธรรมเป็นพระอรหันต์ไป ก็เรียกว่าพระองค์เสด็จไปโดยสวัสดีไปที่ไหนก็ปลอดภัยไปหมด ต่อไป ข้อที่หก ว่าเสด็จไปประสบความสำเร็จที่ดี ก็อันนี้ก็หมายความพระองค์จะทำการงานอะไรพระองค์ต้องเสด็จไป ตั้งความมุ่งหมายว่าจะไปทำเรื่องนั้นที่นั่นที่นั่นแล้วพระองค์ก็เสด็จไป แล้วพระองค์ก็ทำสำเร็จทั้งนั้นที่สำคัญก็คือตอนประดิษฐานพระพุทธศาสนา ตอนนั้นพระองค์ไม่มีกำลังเลย คนจำนวนมากก็ไม่รู้จักพระองค์ แต่พระองค์จะไปทำก็ทำให้สำเร็จจนได้ เริ่มไปประดิษฐานพุทธศาสนาที่เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ ก็ไปหาชฎิล ชะกอ ชฎิลตั้งพันพระองค์ก็โปรดได้สำเร็จตอนแรกเขาก็ถือว่าเขาเก่งกว่าเขาก็ไม่ยอมพระองค์ก็จะต้องไปหาทางแก้ทิฏฐิมานะสมัยนั้นใช้ศัพท์พระเรียกว่าทรมานพระองค์ก็ทรมานชฎิลหมายความว่าไปฝึกจนกระทั่งเขากลับใจมานับถือพระองค์ได้ และเสด็จเข้าเมืองราชคฤห์ก็โปรดพระเจ้าพิมพิสารได้สำเร็จอีก ก็ทำงานอะไรต่างๆก็พระองค์ก็ประสบความสำเร็จไปทางนั้นก็เรียกว่าประสบความสำเร็จที่ดี ไม่เป็นผลสำเร็จในทางที่ร้ายอย่างใดทั้งสิ้น และก็มาถึงดีข้อที่เจ็ด เสด็จไปดีข้อที่เจ็ดก็คือเสด็จผ่านพ้นไปด้วยดี ตอนไปก็ไปดีแล้วแหละ แต่พอผ่านพ้นไปก็ทิ้งสิ่งที่ดีงามไว้ให้กับคนที่นั่นอีก ที่สำคัญก็คือว่าทิ้งเอาธรรมะคำสอนไว้ให้ทำให้คนที่นั่นได้รับรสพระธรรมมีความร่มเย็นเป็นสุข หรือพูดในระยะยาวก็คือการที่พระองค์ได้ ทิ้งพระพุทธศาสนาไว้เบื้องหลัง ให้พุทธศาสนิกชนได้รับพระธรรมวินัยและก็สืบต่อกันมาจนกระทั่งบัดนี้ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เกิดจากการเสด็จไปได้ดีของพระพุทธเจ้ารวมเป็นความหมายสุคโต แยกเป็นดีเจ็ดอย่างอาตมาภาพขอทบทวน อันที่หนึ่งก็คือเสด็จไป โดยทางที่ดี ได้แก่มัชฌิมาปฏิปทาหรืออริยมรรคมีองค์แปด ข้อที่สองก็เสด็จไปสู่ที่ดีได้แก่เสด็จไปสู่สัมโพธิญาณหรือพระนิพพาน และข้อที่สามก็เสด็จไปด้วยดีหมายความว่าได้บรรลุถึงจุดหมายแล้วก็ไม่ถอยหลังกลับเป็นอันว่า เรียบร้อยดี แล้วก็ ประการที่สี่ก็เสด็จไปดีเสด็จไปเพื่อประโยชน์สุขของคนในที่นั้นๆ และประการที่ห้าก็เสด็จไปโดยสวัสดีคือมีความปลอดภัย และประการที่หกก็เสด็จไปประสบความสำเร็จที่ดีก็ทำความมุ่งหมายที่พระองค์จะต้องการทำนั้นให้สำเร็จผลเป็นอย่างดี เพื่อประโยชน์สุขดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และประการสุดท้ายประการที่เจ็ดก็คือเสด็จผ่านพ้นไปได้ดีแม้พ้นไปแล้วที่นั้นๆก็ได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์เอาไว้ใช้ได้ต่อไป รวมถึงว่ามีพระพุทธศาสนาไว้ให้แก่พุทธศาสนิกชนรุ่นหลังตลอดมาเป็นเวลาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีจนบัดนี้ นี่ก็เป็นพุทธคุณในข้อสุคโตอันธภาพก็ถือโอกาสนำมา ชี้แจงอธิบายไว้เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจาริกหรือการเดินทาง แต่ในการเดินทางครั้งครั้งหนึ่งหนึ่งนั้นก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ได้ผลสำเร็จ เป็นการไปที่ดีทั้งเจ็ดประการนี้ ก็แล้วแต่เรื่องที่ทำแต่ละครั้งก็ อย่างน้อยก็ ให้ได้สองประการ อันหนึ่งก็คือได้สวัสดีคือมีไปโดยสวัสดีมีความปลอดภัย และประการที่สองก็คือว่าประสบความสำเร็จที่ดี หมายความว่าการเดินทางครั้งนั้นมีความมุ่งหมายอย่างไร เช่นว่าไปเพื่อการพักผ่อนไปเพื่อได้รู้ได้เห็นได้มีความสบายจิตสบายใจก็ให้ได้รับความสุขความสำเร็จสมตามนั้น นี้อาตมาภาพนำพระพุทธคุณมานี้ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นที่เคารพสักการะ ก็จะได้ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยโดยเฉพาะ พระคุณข้อสุคโตนี้มาเป็นเครื่องอภิบาลรักษาคุ้มครอง คุณโยมหมอทั้งสองท่านในการที่เดินทาง ครั้งนี้ก็ขอให้ ได้เดินทางโดยสวัสดิภาพและก็ประสบความสำเร็จสมความมุ่งหมายของการเดินทางนั้นจะเป็นการงานก็ให้การงานสำเร็จโดยดีแล้วก็ ในการที่ว่าเป็นการจะพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศก็ขอให้ทั้งกายทั้งใจมีความสุขมีความเบิกบานผ่องใส แล้วก็กลับมาก็จะได้ มาทำกิจทำหน้าที่ตลอดถึงดำเนินชีวิตให้มีความสุขความก้าวหน้าทั้งในด้านทั่วไปและในด้านของธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้งอกงามในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าตลอดกาลนาน อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาโยมในพุทธคุณข้อสุคโต โดยเชื่อมกับการเดินทางของคุณโยมหมอขอให้พุทธคุณนั้นจงประสิทธิ์ผลสำเร็จแก่คุณโยมสมดังที่กล่าวมานี้ทุกประการ